สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ กะพบพ้อกันคือเก่าค่ะ แต่มื้อนี้มากะไปเห็นคลิปเนาะค่ะเนาะ คลิปเก็บเห็ดเก่าๆ เนาะค่ะ ช่วงหน้าร้อนเนาะ กะคิดฮอดคิดถึงกันนะคะ กะเลยเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ย้อนกันเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ กะเก็บเห็ดเนาะ ปีนี้เก็บเห็ดขายจ้ะ กะจะเก็บเร็วแน่เนาะ บางเทื่อกะคลิปกะจะสั้นแน่ยาวแน่สลับกันไปเนาะค่ะ ถ้าหม่องใดมีเวลาถ่ายคลิปหลายก็จะลงคลิปยาวเนาะค่ะ หม่องใดถ่ายเห็นเห็ดหลายก็ฟ้าวออเดอร์เพิ่นก็เก็บเฮ็ดคลิปน้อยค่ะ คลิปสั้นเนาะ นะคะ พี่น้องก็ติมาอยู่ค่ะว่าคลิปสั้นเกินไปเนาะ นะคะ ก็เอาตามที่เฮาเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ ปีนี้มันสิ้นสุดฤดูกาลแล้วนะคะ แต่ว่าเข้าไปเห็นคลิปเก่าๆ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ก็เอามาฝากกันเนาะ ก็นะคะ ไปรับชมนำกันเลยจ้ะพี่น้อง
ขึ้นไปเลยจ้ะ นั่นแหละ ทางนั้นแหละ เกี่ยวหน้าเข้าไปหั้นละ ดูข้างหน้ามันมีเยอะไหมปีนี้ แต่ที่หนังแกะ หนังไก่มีคนเก็บไปแล้ว เป็นมันปูเหรอ เห็ดมันปูจ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่ใหญ่ นี่ นี่ สุดยอด โอ้โห ดอกใหญ่มาก ฝนก็ตกพี่น้อง ไปต่อจ้ะ เห็ดดำ ดอกเล็กๆ อยู่จ้ะ ดอกเขาใหญ่ๆ เอาในเมืองเนาะ ในเมืองมันจะออกก่อนจ้ะ เห็ดมันก็จะงามกว่า นี่ค่ะ เก็บเลยจ้า เห็ดดำ ดำออกเยอะค่ะ